ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 61 ยาหยางหยวน มองไปยังฝุ่นผงที่กำลังร่วงหล่นลงจากมือ สีหน้าของหลินต้องถึงกับซีดเผือดระหว่างที่แตกตื่นตกใจก็เห็นลำแสงเล็กๆเรืองรองออกมาจากฝ่ามือข้างขวาแล้วกลั่นตัวออกมาเป็นยาเม็ดสีแดงเพลิงขนาดเท่าหัวแม่มือ เม็ดยาที่ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือทำเอาหลินต้องกระพริบตาซ้ำและซ้ำเล่าอย่างงุนงงพอนึกขึ้นได้ก็คิดว่าคงจะเป็นฝีมือของหินลึกลับที่กลั่นหินหยางหยวนทั้งสามก้อนนี้ออกมาเป็นยา เขาอ้าปากค้างอยู่สักพักก็เก็บยาเม็ดสีแดงเพลิงเข้าไปในแขนเสื้ออย่างระมัดระวังพอหันไปมองรอบๆตัวก็ต้องลอบถอนหายใจโล่งงอกโชคดีที่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เด็กหนุ่มยื่นมือออกไปหยิบหินหยางหยวนขึ้นมาอีกสามก้อนวิ่งปราดเข้าไปในป่าตะโกนบอกหลินเซียวตามด้วยเสียงหัวเราะอย่างร่าเริง ท่านพ่อข้าขอหินหยางหยวนสักสองสามก้อนไปเล่นนะ หลังจากเสียงตะโกนสิ้นสุดหลินต้งก็หายไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รีรอคำตอบจากบิดา เจ้าเด็กบ้านี่ หลินเซียวมองตามแผ่นหลังของหลินต้งอดที่จะส่ายหน้าไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เพราะตอนนี้หลินต้องเป็นคนที่ตระกูลหลินทั้งไว้ใจและยกย่องอาจจะยกย่องมากกว่าเขาผู้เป็นบิดาเสียด้วยซ้ำดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าข้องใจ หากบุตรชายของเขาจะหยิบหินหยางหยวนออกไปเล่นสักเล็กน้อย หลินต้งที่วิ่งออกจากเหมืองแร่ก็รีบแล่นกลับไปห้องปิดประตูแน่นหนาแล้วถอนหายใจด้วยความโล่งงอกเขาล้วงมือเข้าไปหยิบยาเม็ดสีแดงเพลิงมาสำรวจอีกครั้ง ยาสีแดงเพลิงเม็ดนี้ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพและเข้มข้นมากกว่าเมื่อเทียบกับยาวิเศษขั้น3ที่ถูกกลั่นออกมาก่อนหน้าด้วยพื้นผิวมีประกายสีแดงเพลิงเจิดจ้า ทำให้ยาตัวนี้มีลักษณะเหมือนกับบรรจุพลังวิญญาณมหาศาลเอาไว้ให้ความรู้สึกอบอุ่นเมื่อสัมผัส นี่คือยาหยางหยวนที่ท่านพ่อพูดถึงอย่างนั้นหรือ หลินต้องพึมพำพลางคลึงยาเม็ดอุ่นร้อนในมือไปมา ยาหยางหยวนที่หลินเซียวพูดถึงก่อนหน้านี้จะถูกกลั่นจากหินหยางหยวนโดยผู้ฝึกยุทธขั้นสูง แท้จริงแล้วพลังวิเศษจากหินลึกลับดูจะคล้ายกับวิธีที่ว่าอยู่เหมือนกัน ท่านพ่อเคยบอกไว้ว่าการจะกลั่นยาหยางหยวนขึ้นมา1เม็ดอาจจะต้องใช้หินหยางหยวนถึง10ก้อนแต่เจ้าหินลึกลับใช้เพียงแค่3ก้อนเท่านั้น หลินต้องเลิกคิ้วขึ้น หากยาพวกนี้คือยาหยางหยวนของแท้แล้วก็ ดังนั้นคำตอบเดียวก็คือหินลึกลับใต้ฝ่ามือเขามีพลังวิเศษในการกลั่นระดับสูงขณะที่ผู้อื่นต้องใช้หินหยางหยวนถึง10ก้อนเพื่อกลั่นยาหยางหยวนจำนวน1เม็ด แต่หินลึกลับกลับใช้เพียง3ก้อนเท่านั้นแสดงว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่าการกลั่นของผู้ฝึกยุทธชั้นสูงถึง3เท่า พอคิดมาถึงจุดนี้หลินต้งก็รู้สึกตกตะลึง หากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปคงจะเกิดความโกลาหลอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียว หลังจากความโกลาหลวุ่นวายสิ่งที่จะเป็นไปได้มากที่สุดคือเขาจะถูกไล่ล่าตามจับจากพวกตระกูลทรงอิทธิพลและถูกบังคับให้กลั่นยาหยางหยวนทุกวันๆในห้องขังมืดๆขนาดเล็กเท่ารูหนู หลินต้องปาดเหงื่อที่เย็นเฉียบออกเขาอยากจะรู้ว่าหินลึกลับมีพลังวิเศษน่ากลัวเพียงนั้นเชียวหรือจึงตัดสินใจจะทดสอบอีกครั้งหลินต้องรีบหยิบหินหยางหยวนในเสื้อออกมาวางบนฝ่ามือด้านขวาทันที จากนั้นก็รวบรวมสมาธิทั้งหมดไปที่หินหยางหยวนทั้ง3ก้อน ชี่ชี่ ทันทีที่หินหยางหยวนอยู่บนฝ่ามือแสงเล็กๆก็ผุดขึ้นอีกครั้งหลินต้องจ้องไปยังแสงสีแดงที่กำลังสว่างวาบหินหยางหยวนเริ่มจะมีสีอ่อนลงเรื่อยๆสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นฝุ่นผง จังหวะเดียวกันนั้นแสงสว่างก็รวมตัวหนาแน่นบังเกิดเม็ดยาสีแดงเพลิงขึ้นบนฝ่ามือของหลินต้องอีกครั้งหนึ่ง ว่าแล้วต้องเป็นเช่นนี้ หลินต้องจ้องยาสีแดงเพลิงสูดหายใจลึกสุดปอดพร้อมกับสีหน้าเคร่งเครียด เรื่องนี้จะต้องเป็นความลับ หลินต้องถอนหายใจเบาๆตามด้วยเสียงหัวเราะอย่างเจ็บปวดผู้ฝึกยุทธชั้นสูงบางคนอาจจะมีประสิทธิภาพในการกลั่นแบบนี้ก็ได้แต่เขารู้ดีว่าตนไม่ใช่หนึ่งในนั้นตอนนี้ยิ่งไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธชั้นสูงเสียด้วย ดังนั้นถ้าหากตนเผยพลังวิเศษออกไปแล้วก็สิ่งที่นำมาไม่ใช่ความตื่นตระหนกและชื่นชมแต่จะนำหายนะมาสู่ตัวเองอีกต่าง หากอาจจะถึงขั้นถูกทำลายล้างทั้งตระกูลหลินเลยก็ว่าได้ มาทดสอบคุณสมบัติของยาหยางหยวนกันดีกว่า หลินต้องสะบัดศีรษะไปมาพยายามควบคุมสติอารมณ์ถอดรองเท้าออกนั่งลงบนเตียงเขาไม่ได้รีบเร่งกลืนยาหยางหยวนลงไปทันที กลับเลือกทบทวนเคล็ดลับวิชาชิงหวนหยวนดูดซาบพลังหยวนระหว่างฟ้าดินและเพิ่มพลังให้กับร่างกายของตนและจูดะตันเถียนเสียก่อน หลินต้องฝึกซ้อมต่อเนื่องเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วยามก่อนที่จะกลืนยาหยางหยวนลงไปในปาก อึก พอยาหยางหยวนซึมเข้าสู่ร่างกายสองหูของหลินต้งก็ได้ยินเสียงสะท้อนก้องฉับพลันคลื่นยักย้ายที่แสนจะอบอุ่นก็แผ่กระจายไปทั่วร่างพลังงานนี้ช่างสมบูรณ์แบบและทรงพลังยิ่งนัก แต่กระนั้นมันก็มิได้รุนแรงหนำซ้ำยังสามารถดูดซึมได้อย่างง่ายดายอีกด้วยไม่นานร่างกายก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจนเกือบร้อนราวกับนั่งแช่น้ำพุร้อนสบายตัวที่สุด ขณะที่ไออุ่นหมุนเวียนไปทั่วร่างกายมันก็แทรกซึมเข้าสู่ชั้นกระดูกเนื้อหนังและพลังภายในก่อนที่จะพุ่งเข้าหาจุดตันเถียน ฟู ฟู ทันทีที่คลื่นพลังยักษ์ย้ายพุ่งเข้าขุมพลังหยวนภายในร่างหลินต้องรับรู้ได้ชัดเจนถึงพลังของตนเติบโตและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในที่สุดก็ได้ยินเสียงฟู่ฟู่ดังก้อง กึก กึก ไอร้อนก็เริ่มผุดขึ้นจากหัว เวลา ต่อมาร่างกายที่นิ่งสงบก็เริ่มสั่นระรัวอย่างไม่อาจควบคุมได้เมื่อลืมตาทั้งสองข้างขึ้นแสงสว่างจากพลังหยวนก็ส่องประกายไปทั่วร่างราวกับคลื่นในมหาสมุทร ขุมพลังระดับตี้หยวนจิ้งขั้นปลาย ทันทีที่รับรู้ถึงพลังหยวนจำนวนมหาศาลในจุดตันเถียนสีหน้าปลื้มปีติอย่างห้ามไม่ได้ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลินต้ง หลังจากการฝึกซ้อมที่ไร้ผลมาตลอด2 เดือน ในที่สุดเขาก็ทลายกำแพงลงได้ ด้วยระยะเวลาเพียง5 เดือนหลินต้องสามารถพัฒนาพลังจากระดับตี้หยวนจิ้งขั้นต้นไปสู่ขั้นปลายได้การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนี้อาจทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ กระทั่งหลินหลังเทียนผู้โด่งดังยังใช้เวลาถึง2 ปีก่อนที่จะพัฒนาจากระดับตี้หยวนจิ้งไปยังเทียนหยวนจิ้งถึงแม้ว่าการก้าวหน้าแต่ละขั้นจะยากเย็นเหลือเกิน แต่หลินต้องมั่นใจว่าระยะเวลา1 ปีต่อจากนี้เขาจะสามารถเข้าสู่ขุมพลังระดับเทียนหยวนจิ้งได้อย่างแน่นอน หลินต้องเป็นผู้มีพรสวรรค์ผนวกกับการทุ่มเทอย่างหนักและความมุ่งมั่นรวมถึงการช่วยเหลือจากหินลึกลับพัฒนาการการฝึกซ้อมจึงรุดหน้าอย่างหาได้เปรียบ สมแล้วที่เป็นยาหยางหยวน หลินต้องเงยหน้าขึ้นพ่นควันสีขาวออกมาทางลมหายใจความรู้สึกสบายกายค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วร่างเขาพึมพำกับตนเองหลับตาทั้งสองข้างลงช้าๆตอนที่ 62 เมืองเหยียน วัน ต่อมาณดงต้นไม้เหล็ก ม้าจำนวนหนึ่งบรรทุกของเดินกันอย่างเป็นระเบียบของที่วางซ้อนทับกันเป็นชั้นๆคือต้นไม้เหล็กจำนวนมากมองจากภายนอกจุดประสงค์ของการเดินทางไปเมืองเหยียนครั้งนี้คือการขายต้นไม้เหล็ก ทว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงคือการนำหินหยางหยวนที่ซ่อนอยู่ไปขายต่าง หากเรื่องนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะอาจจะนำไปสู่ปัญหา นี่เป็นการขายครั้งแรกหลินเจิ้นเทียนจึงมีความคาดหวังมากเขาซึ่งเป็นหน้าตระกูลจึงตัดสินใจนำขบวนไปด้วยตนเองซ้ำยังคอยกำชับหลินเซียวหลินหม่าง และผู้คุ้มกันร่วม100 คนให้คอยห้อมล้อมขบวนสินค้าไว้อย่างแน่นหนานับเป็นขบวนขนสินค้าที่ค่อนข้างแข็งแกร่งจนผู้ร้ายทั่วไปคงไม่กล้าที่จะปล้นชิงพวกเขาแน่นอน หลินเจิ้นเทียนพลิกตัวขึ้นขี่ม้าด้วยท่วงท่าสง่างามความทรงพลังและร่างกายที่แข็งแกร่งทำให้ผู้คนพากันให้ความเคารพนับถือชายชราผู้สร้างตระกูลหลินสาขาชิงหยางอขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเอง ทุกคนมาครบกันหมดหรือยัง หลังจากตรวจสอบคร่าวๆหลินเจิ้นเทียนหันกลับมาถามหลินเซียว ข้างๆหลินเซียวมีหลินต้องขี่ม้าด้วยท่าทางสง่างามอยู่ไม่ห่างการเดินทางไปเมืองเหยียนครั้งนี้ที่สำคัญคือจะต้องหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นให้มากที่สุด ในเมื่อเสี่ยวเหยียนมีขนสีแดงที่อาจเรียกความสนใจได้มาก จึงเป็นการดีกว่าที่จะทิ้งมันไว้ที่ดงต้นไม้เหล็ก พอได้ยินคำถามของหลินเจิ้นเทียนหลินเซียวก็พยักหน้าตอบด้วยเสียงทุ้มว่า ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วเราออกเดินทางได้ทุกเมื่อขอรับ ดีมาก เมื่อได้ยินคำตอบหลินเจิ้นเทียนก็ไม่รีรออีกต่อไป หัวหน้าตระกูลให้สัญญาณมือ ยกแส้ขึ้นฟาดมาหัวขบวนพุ่งตรงเข้าไปที่ถนนหลัก คาราวานขนาดใหญ่เคลื่อนตามผู้นำไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงฝีเท้าม้าที่ดังสนั่นไปทั่ว หลินต้องโบกมือลาชิงฐานกระทุ้งข้างลำตัวม้าพุ่งตัวตามขบวนไปทันที เมืองเหยียนเป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองชิงหยางที่สุด ที่ นี่เป็นแหล่งเดียวในการแลกเปลี่ยนเจรจาค้าขาย ทว่าเมื่อหลินเจิ้นเทียนและคาราวานสินค้ามาถึงชานเมืองเหยียนก็เป็นเวลาบ่ายทางหลักที่นำไปสู่เมืองเหยียนเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากเบียดเสียดยัดเยียดพร้อมกับเสียงโหวกเวก ทำให้หลินต้องถึงกับพูดไม่ออกนี้พวกเขาจะยังไม่ถึงเมืองเหยียนแต่ผู้คนก็ออกันมากมายขนาดนี้ไม่ต้องคิดเลยว่ากลางเมืองจะแออัดโกลาหลสักขนาดไหน มองไปที่สีหน้าอยากรู้อยากเห็นของหลินต้องหลินเซียวที่อยู่ด้านข้างอดกล่าวเตือนขึ้นมาไม่ได้ ต้องพอเราเข้าเมืองเจ้าก็อย่าสร้างปัญหาใดๆเป็นอันขาดเมืองเหยียนซับซ้อนผู้ที่มีฝีมือจำนวนมากมักซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนจำไว้ คนบางคนห้ามไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด หลินต้องยิ้มถามออกไปว่า ท่านพ่อเมืองเหยียนกว้างใหญ่กว่าเมืองชิงหยางเสียอีก การต่อสู้ระหว่างกลุ่มใหญ่ๆต้องเข้มข้นกว่ามากเป็นแน่ ทุกๆเดือน ที่เมืองเหยียนแห่งนี้จะมีคนหนึ่งกลุ่มถูกปลิดชีพและมีกลุ่มใหม่เข้ามาแทนที่เจ้าคิดว่าอย่างไรเล่า หลินเซียวยิ้มนิดๆก่อนจะตอบคำถาม แต่อย่างไรเมืองเหยียนก็มี3กลุ่มผู้ทรงอำนาจพละกำลังของเขาอยู่เหนือคนทั้งเมืองไม่มีใครสามารถแย่งชิงตำแหน่งของพวกเขาได้ หืม3กลุ่มเชียวหรือมีใครบ้างหรือขอรับ หลินต้องถามอย่างสงสัย ก็มีกลุ่มเจ้าเมืองสำนักหมื่นทองคำและพรรคหมาป่าโลหิต หลินเซียวเกรงริมฝีปากขณะเอ่ยกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อเทียบกับตระกูลหลินแล้ว เรียกว่าอยู่เหนือชั้นกว่ามาก3กลุ่มใหญ่นี้แต่ละกลุ่มมีผู้ฝึกยุทธที่มีทักษะขั้นสูงจำนวนมาก บางคนถึงกับเป็นผู้ฝึกยุทธระดับหยวนตันเลยด้วยซ้ำที่นอกเมืองเมืองเหยียน ถึง แม้จะมีกลุ่มอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ทว่าคนส่วนใหญ่ก็อาศัยบารมีของทั้งสามกลุ่มนี้เพื่อความอยู่รอด หลินต้องพึมพำเงียบๆผงกศีรษะเบาๆนะเมืองนี้มีเพียงผู้ฝึกยุทธระดับหยวนตันเท่านั้นถึงมีสิทธิ์ที่จะพูด เมื่อเห็นบุตรชายเงียบไปหลินเซียวคิดว่าหลินต้องคงจะรู้สึกเกรงกลัวขึ้นจึงรีบเข้าใกล้เพื่ออธิบายให้ฟัง ฮ่าฮ่าไม่ต้องกลัวไปหรอก เมื่อตระกูลหลินของเราพัฒนาเมืองราสำเร็วเจวเราจะสามารถสร้างผู้ฝึกยุทธระดับหยวนตันได้พอเวลานั้นมาถึง เมืองเหยียนจะมีพื้นที่ให้กับตระกูลหลินของเราเองน่าแหละ หลังจากได้ยินหลินต้งก็ส่งยิ้มกลับขุมพลังหยวนตันสำหรับพลังที่แข็งแกร่งเช่นนั้นเขาก็อยากเห็นเหมือนกัน มาบรรทุกสินค้าเดินผ่านฝูงชนเข้าไปเรื่อยๆในที่สุดก็มาถึงประตูทางเข้าเมืองเหยียนพอเห็นกำแพงล้อมรอบเมืองสูงเกือบ100ศอกหลินต้องถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเทียบระหว่างเมืองชิงหยางแล้วบ้านเกิดของเขาดูจะขาดสีสันไปเลยทีเดียว หลังจากที่จ่ายส่วยเล็กน้อยมาบรรทุกสินค้าก็สามารถเข้าเมืองได้สำเร็จ กองคาราวานผ่านอุโมงค์มืดมิดและเงียบสงัดเข้าไป ทันใดนั้นเสียงดังอึกทึกก็โถมใส่ผู้มาเยือนราวกับคลื่นทะเลซัดสาดทำให้หลินต้องที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนรู้สึกมึนงงไปเล็กน้อยเมื่อตั้งสติได้ก็พบว่ามีคนจำนวนมหาศาลอยู่ตามถนนหนทาง เด็กหนุ่มหันไปมองตึกรามบ้านช่องที่สูงใหญ่ถอนหายใจเฮือกออกมา หาที่พักกันก่อนเถอะ ชัดเจนว่าหลินเซียวและคนอื่นๆไม่ได้มาเยือนเมืองเหยียนเป็นครั้งแรก พวกเขาจึงดูคุ้นเคยกับถนนหนทางเป็นอย่างดี หัวหน้าตระกูลหลินเดินนำขบวนผ่านถนนหลายสาย ก่อนที่จะหยุดลงที่โรงเตี๊ยมเงียบสงบแห่งหนึ่ง ทุกคนร่วมกันวางแผนในห้องพักโดยจะแยกคาราวานสินค้าเป็นสองกองกองแรกหลินหม่างจะเป็นผู้นำมีหน้าที่ขายต้นไม้เหล็ก ส่วนอีกกอง หลินเจิ้นเทียนและหลินเซียวจะทำหน้าที่ขายหินหยางหยวนสองหีบด้วยตัวเองคนที่เหลือคือหลินต้งและผู้คุ้มกันบางส่วนจะรออยู่ที่ห้องพัก เมื่อเห็นหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆออกไปหลินต้องรู้สึกเบื่ออยู่บ้าง หลังจากรอคอยกว่า2 ข้อยาม ในที่สุดเด็กหนุ่มก็ตัดสินใจออกไปเดินเล่นข้างนอกคนเดียวถึงอย่างไรนี่ก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากเขาไม่อยากเสียเวลาไปกับการนั่งคอยอยู่ในโรงเตี๊ยมเท่านั้น หลินต้องเตร็ดเตร่ในเมืองไปเรื่อยเนื่องจากไม่มีจุดประสงค์หลักจึงตัดสินใจเดินตามฝูงชน ในที่สุดก็หยุดลงที่ตรงกลางเมือง บางทีอาจเป็น เพราะว่าที่นี่มีหลากหลายอำนาจเมื่อเทียบกับเมืองชิงหยางเมืองเหยียนจึงดูวุ่นวายกว่ามากตามถนนหนทางหลินต้องมองเห็นกลุ่มคนไม่น้อยกว่า3กลุ่มที่กำลังต่อสู้กัน ทว่าการต่อสู้ที่ชุลมุนที่ว่ากลับไม่มีใครแยแสกลับกันพวกเขาคอยตะโกนให้กำลังใจแทนจากสีหน้าท่าทางดูเหมือนทุกคนไม่กลัวที่จะถูกลากเข้าไปร่วมด้วย หลินต้องไม่ได้สนใจการทะเลาะวิวาทเลย แม้แต่น้อยเขาแค่ปราดมองแวบเดียวแล้วเดินจากไป หลังจากเที่ยวเดินผ่านไปหลายเส้นทางเขาก็หยุดลงที่ตึกใหญ่ตึกหนึ่ง ตึกฉีอู้โหล หลินต้องมองที่ตัวอักษรสามคำที่ถูกสลักไว้บนป้ายแววตาเปล่งประกายขึ้นมาเขาที่แทบไม่เคยเดินเที่ยวเล่นในเมืองชิงหยางก็ยังเคยได้ยินชื่อตึกฉีอู้โหลมาบ้าง ที่นี่ต้องเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงแน่นอน หลินต้องยืนอยู่หน้าประตูลังเลใจสักพักก่อนที่จะก้าวเข้าไปในตึก เมื่อผ่านประตูเข้าไปห้องกว้างๆห้องหนึ่งก็ปรากฏที่เบื้องหน้าโถงใหญ่นี้มีตู้วางสินค้าจำนวนมากและในตู้เหล่านั้นมีสิ่งของถูกแสดงอยู่มากมายส่วนมากจะเป็นพวกของวิเศษยาวิเศษ อาวุธ ลูกแก้ววิญญาณของสัตว์อสูรรวมถึงตำรายุทธ หลินต้องมองเห็นสิ่งของต่างๆรอบตัวก็เข้าใจทันทีว่าของพวกนี้ต้องมีที่มาที่ไปไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าคุณชายมาถึงที่นี่ต้องการอะไรหรือขอรับ ระหว่างหลินต้องกำลังมองของในตู้พนักงานที่สวมชุดสีเขียวก็เดินเข้ามาถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแล้วหยิบดาบเล่มยาวสีดำออกมาจากชั้นวาง ดาบโลหะดำเล่มนี้ถูกสร้างจากเหล็กดำเป็นร้อยๆชิ้น มันคมกริบสามารถตัดได้กระทั่งขนนกเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นท่านอาจารย์ชื่อดังได้สลักยันต์อัครอาคม ซ้ำยังลงพลังหยวนไว้ข้างในอีกด้วย ดังนั้นมันจึงสามารถแทงทะลุผ่านเกราะทุกชนิดได้ถ้าหากเจ้าได้ครอบครองมันละก็มันจะช่วยเสริมพลังการต่อสู้ได้อย่างแน่นอน หลินต้องจ้องดาบสีดำเขาเห็นสัญลักษณ์เปล่งประกายบางอย่างถูกสลักไว้ด้านบนลักษณะค่อนข้างแปลกประหลาดเขาส่ายหัวไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควร หลังจากเห็นท่าทางของลูกค้าพนักงานไม่มีทางเลือก นอกจากเก็บดาบลงก่อนที่จะพยายามเสนอของชิ้นอื่นๆให้กับหลินต้ง หลินต้งไม่ได้สนใจเท่าไรนักจึงค่อยๆสำรวจตู้แสดงสินค้าไปเรื่อยๆฉับพลันฝีเท้าของเขาหยุดลงตรงหน้ามีถุงสีเขียวขนาดเล็กเท่าฝ่ามือดึงดูดความสนใจ มิหนำซ้ำยังมีประกายแปลกประหลาดวาบขึ้นจากตัวถุง ถุงเฉียนคุณคุณภาพต่ำแลกกับหินหยางยวน 48 ก้อน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา